Excessive oxidative stress in your body.
สวัสดีครับ ผมชื่อหมอเมอร์โคล่าครับ และวันนี้ผมอยากจะแบ่งปันข้อมูลที่น่าตื่นเต้นเกี่ยวกับวิธีที่ดีที่สุดวิธีหนึ่งในการลดภาวะความเครียดจากปฏิกิริยาออกซิเดชันที่มากเกินไปในร่างกายของคุณ
Why is that important? Because excessive oxidative stress is gonna produce too many free radicals, which can be vitally important signaling molecules like nitric oxide. But when you get too many of them from eating a poor diet or being exposed to toxins, they're gonna cause some harm.
ทำไมมันจึงเป็นเรื่องที่สำคัญมากครับ เพราะภาวะความเครียดจากปฏิกิริยาออกซิเดชันที่มากเกินไป จะทำให้เกิดอนุมูลอิสระมากเกินไป ซึ่งอาจจะเป็นโมเลกุลส่งสัญญาณที่สำคัญเช่นไนตริกออกไซด์ แต่เมื่อคุณได้รับอนุมูลอิสระมากเกินไป จากการรับประทานอาหารที่ไม่ดี หรือการสัมผัสกับสารพิษ อนุมูลอิสระเหล่านี้จะก่อให้เกิดอันตรายครับ
You see, these excess free radicals can damage your precious stem cells, your mitochondria, your cell membranes, proteins, and D N A, and all this can lead to disease and premature death.
คุณจะเห็นว่าอนุมูลอิสระที่มากเกินไปเหล่านี้ สามารถทำลายสเต็มเซลล์อันมีค่า ไมโทคอนเดรีย เยื่อหุ้มเซลล์ โปรตีน และ ดี เอ็น เอ ของคุณได้ และทั้งหมดนี้สามารถนำไปสู่การเกิดโรคและการเสียชีวิตก่อนวัยอันควรได้ครับ
Now, the Japanese have discovered a novel approach to address this with the most common molecule in the universe, molecular hydrogen gas.
ชาวญี่ปุ่นได้ค้นพบแนวทางใหม่ในการจัดการกับสิ่งนี้ด้วยโมเลกุลที่พบได้บ่อยที่สุดในจักรวาล นั่นคือโมเลกุลของก๊าซไฮโดรเจน
Now, they've done most of the research and in two thousand seven published a landmark study in the most prestigious journal, Nature Medicine, that catalyzed a mountain of science on the clinical use of molecular hydrogen gas to reduce excessive oxidative stress.
พวกเขาได้ทำงานวิจัยจำนวนมาก และในปี สองพันเจ็ด ได้ตีพิมพ์งานวิจัยชิ้นสำคัญในวารสารชื่อว่า Nature Medicine ซึ่งเป็นวารสารที่มีชื่อเสียงที่สุด ซึ่งกระตุ้นให้เกิดการวิจัยทางวิทยาศาสตร์จำนวนมาก เกี่ยวกับการใช้โมเลกุลของก๊าซไฮโดรเจน ในการลดภาวะความเครียดจากปฏิกิริยาออกซิเดชันที่มากเกินไป
Now, because molecular hydrogen is the smallest molecule in the universe, it can easily penetrate every tissue in your body, including your brain and important cellular parts like your mitochondria and your nucleus, where it can reduce excessive oxidative stress.
เนื่องจากไฮโดรเจนเป็นโมเลกุลที่เล็กที่สุดในจักรวาล มันจึงสามารถแทรกซึมเข้าไปในเนื้อเยื่อทุกส่วนของร่างกายได้อย่างง่ายดาย รวมถึงสมองของคุณและส่วนสำคัญของเซลล์ เช่นไมโทคอนเดรียและนิวเคลียส ซึ่งสามารถลดภาวะความเครียดจากปฏิกิริยาออกซิเดชันที่มากเกินไปได้ครับ
Now, although the precise way in which molecular hydrogen does its metabolic magic has yet to be conclusively disco-, uh, proven, we believe that one of the ways is that it activates the important N R F two pathway that signals your body and your D N A specifically to create additional important antioxidants.
แม้ว่าวิธีที่แน่นอนในการใช้โมเลกุลของก๊าซไฮโดรเจนในการทำหน้าที่มหัศจรรย์ในกระบวนการเมตาบอลิซึมยังไม่ได้รับการพิสูจน์อย่างแน่ชัด แต่เราเชื่อว่าหนึ่งในวิธีนั้นก็คือมันไป activate กลไก เอ็น อาร์ เอฟ ทู ที่สำคัญมากเพื่อส่งสัญญาณให้ร่างกายของคุณและ ดี เอ็น เอ โดยเฉพาะเพื่อสร้างสารต้านอนุมูลอิสระที่สำคัญเพิ่มเติมนั่นเอง